สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสถ สถานี ทีมงานสจนฤมลโคตรสาขาพาไม่มาที่ แม่น้ำปัตตานีครับที่เห็นอยู่ก็คือเรือกอและนะครับ ออกหาปลาทะเลอ่าวไทย เรือกอและครับท่านผู้ชมครับ ใช้เครื่องยนต์ขนาดใหญ่ครับ ที่เห็นที่ท่าเรือประมงตอนนี้ก็คือเรือประมงขนาดใหญ่ กลับจากหาปลาเมื่อวานนี้นะครับวันนี้ก็เลยพักผ่อนหย่อนใจอยู่ ซ่อมเรือรอออกหาปลาในเที่ยวต่อไปครับ ที่เห็นในแม่น้ำตอนนี้คือ เรือเร็วออกไปตกเบ็ดนะครับ ครับ เรือประมงจอดที่ท่าเรือนะครับท่านผู้ชมครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับ เรือประมง ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ครับที่ท่าเรือครับ นี่คือเรือ ปั่นไฟนะครับ จอดรอ ออก ทะเลในเที่ยวต่อไปครับ เรือปั่นไฟเป็นเรือที่ ออกคู่กับเรือประมงขนาดใหญ่นะครับมีหน้าที่ปั่นไฟล่อปลา ให้มารวมกันนะครับมาเล่นแสงนะครับจากนั้นก็ เรืออวนล้อมก็จะล้อมเอาปลานะครับท่านผู้ชมครับ ดูบรรยากาศแม่น้ำปัตตานีไปด้วยกันครับ ที่เห็นเรือหางยาวลอยลำอยู่กลางแม่น้ำปัตตานีนั่นคือ เรือโดยสารครับ ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับมีผู้โดยสารกวักมือเรียกก็จะแวะเข้าเทียบ ตามเรือต่างๆนะครับ เหมือนรถแท็กซี่แหละครับ กลางลำแม่น้ำปัตตานีนะครับ มองดูแล้วกำลังมี เรือโยงหรือเรือลากนะครับกำลัง ลาก เรือหรือโยงเรือประมงนะครับ ในแม่น้ำปัตตานีออกมุ่งหน้าสู่ทะเลอ่าวไทยเพื่อไปหาปลานะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเรือลากกำลังลากออกไปครับ ลากทีเดียวสองลำเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นลากเป็นพวงนะครับท่านผู้ชมครับ มุ่งหน้าออกสู่ทะเลอ่าวไทย ก็ขอให้ชาวเรือประมงโชคดีนะครับ หาปลาได้เยอะๆ นะครับนี่คือบรรยากาศการทำมาหากินของ ชาวประมงในแม่น้ำปัตตานีนะครับ มีท่านผู้ชมถามว่าเรือประมงขนาดนี้ ใหญ่โตขนาดนี้ออกไปกี่วันนะครับ ก็ประมาณสิบห้าวันนะครับท่านผู้ชมครับ สิบห้าวันก็จะแจ้งเข้าทุกวันนี้การแจ้งเข้าแจ้งออก ต้องมีเจ้าที่มาตรวจตลอดนะครับ ตรวจว่ามี ลูกเรือครบไหม แจ้งเข้าแจ้งออกตรงเวลาหรือไม่นะครับ ถ้าไม่ทำตามก็จะถูกปรับเป็นเงินจำนวนมากนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือแม่น้ำปัตตานีตอน หัวค่ำนะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับบรรยากาศแม่น้ำปัตตานี หน้าท่าเทียบเรือ ประมง ปัตตานีหรือชาวบ้านเรียกทั่วไปว่าท่าเรือน้ำลึก ปัตตานีครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับสวัสดีครับ